สิพาพี่น้องเฮามาเฮ็ดเมนูหอยราดน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะ ซีฟู้ดบ้านข่อยนี่แหละพี่น้อง แนวนี้แหละพี่น้อง มาจ้า เฮาก็ต้มบักหอยก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ต้มบักหอยหม้อกะปูมพี่น้อง ไฟแฮง ใส่ฟืนเนาะพี่น้องเนาะ ได้ฟืนมาจากป่าเด้พี่น้อง หาฟืนหาตองมาเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ฟืนเฮาก็สิได้ประหยัดแก๊สเฮาไปนำเนาะ อันนี้หวานก็สิไปหาใบบักขามอ่อนใส่นำเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อความเปรี้ยวนิดๆ หน่อยๆ อันนี้ต้นบักขามอยู่ข้างบ้านเด้อพี่น้อง ป่งดีคักเด้อ ใบบักขามอ่อนต้มไก่เบิ่งเด้เนาะพี่น้องเนาะ คือสิแซ่บเด้ข่อยว่า แม่นบ่พี่น้อง เดี๋ยวข่อยคิดหาแนวเฮ็ดก่อนว่าสิเฮ็ดเมนูหยัง แต่ว่ามื้อนี้ไปได้บักหอยมาเนาะ ได้หลายเติบอยู่ ได้เป็น 5 กิโล 6 กิโลอยู่พี่น้อง นี่ใบบักขามอ่อนเฮาก็เอามาถิ่มลงใส่ในหม้อ ใส่เกลือนำเด้อพี่น้องเด้อ ว่าหั้นนี่หวานบ่ได้ใส่เกลือเนาะ หม้อมันก็เลยปูม ถ้าเฮาใส่เกลือลงไปแล้วมันก็สิเซาปูมเนาะจ้ะเนาะ นี่ ต้มใส่หม้อนึ่งเลยเด้พี่น้อง มื้อนี้มันได้หลาย คันสิต้มใส่หม้อกระทะหรือว่าหม้อน้อยๆ มันก็สิบ่แล้วง่าย ได้ 4-5 กิโลพู้นล่ะพี่น้องเอ๋ย ต้มใส่หม้อนึ่งจนได้เคิ่งหม้อนึ่งพี่น้อง ต้มรมควัน ได้ฟืนเนาะพี่น้อง ใส่ฟืนก็ดีคือกันเด้จ้ะ หอยเฮาสุกแล้วเนาะพี่น้อง ตักเบิ่งหวานมันสุก มันเปิดฝาแล้ว อย่าต้มให้มันสุกแฮงเด้อพี่น้อง มันสิจ่อย ตามจริงหอยมันก็อ้วนๆ อยู่เด้พี่น้อง เฮาก็เก็บบักนาวเนาะ เฮามาตำแจ่วพี่น้อง ใส่บักพริกแดง ใส่กระเทียมนี่แหละพี่น้อง สูตรง่ายๆ น้ำจิ้มซีฟู้ดบ้านข่อยเพิ่นว่าพี่น้อง โอ้ย สูตรข่อยนี่ล่ะจ้า ก็ตามนี้เลยพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อ แต่ว่าก็แซ่บอีหลีเด้อพี่น้อง สูตรหาเฮ็ดง่ายกินง่ายนี่ เฮาก็เอาบักหอยมาเรียงๆ ลงในพาข้าวเฮาเลยเนาะ พาข้าวหรือว่าพาถาด หรืออีกอย่างหนึ่งเนาะ เพิ่นเอิ้นพาถาดเนาะพี่น้อง เรียกถาด ภาษากลางเนาะพี่น้องเนาะ ภาษาอีสานบ้านข่อยก็สิเอิ้นพาข้าวแหล้วพี่น้อง ตี้ยั่วๆ เลย ได้พาข้าวหนึ่งพี่น้องเอ้ย อีพ่ออีแม่ลูกหลานหอยข่อยก็เอามาเบิดพี่น้อง แซ่บคัก หวาน หวานละมุน เอ้ย แจ่วเผ็ดหูตั้งบ่พี่น้อง มันเฮาก็เอาแจ่วเฮามาราดๆ นะพี่น้อง จักแม่นแจ่วจักน้ำจิ้มเนาะ เผอิญมันทั้งสองอย่างล่ะพี่น้อง เฮามาราดๆ บักหอยเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ราดมันก็สิเพื่อความแซ่บนัว เอ้ย พี่น้องเอ้ย แซ่บๆ มาเด้อจ้า ผู้ใดอยากก็เฮ็ดตามได้เด้อพี่น้อง หรือว่าผู้ใดอยากให้หวานเฮ็ดให้กินก็มาได้เด้อจ้าพี่น้อง ยินดีจ้า มาเด้อ มาเด้อ